ISUZU All New Mu-X สามจุดศูนย์ ขับ สี่ Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่งใหม่มาให้ล้ออัลลอยของ Oasis ยางของ เอ เอ็ม พี มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ B-Beam แอล อี ดี และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running แอล อี ดี
ได้ชุดแต่ง Wazuma X นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุด ที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยรองรับระบบประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ ตัวชุดแต่งของเขาเนี่ยก็จะมีความสลับสีดำกับสีขาวนะคะ
มีตัวกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ใช้นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะมีสีน้ำตาลนะคะ เป็นรุ่นเฉพาะของ Ultimate เลย พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้สี่ระดับ คือขึ้นลงเข้าและออก
ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะมี Navigator ให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ ปุ่มต่างๆนะคะ จะเป็นวิทยุนะคะ โทรเข้าโทรออกนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่า ว่ามีอะไรเพิ่มเติม อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ แอร์เนี่ย เขาก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะ มี passenger airbag ให้นะคะ แล้วก็เป็น อ่า ตัวที่ชาร์จ ตัวเต้าเสียบนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นตัว smart charge หรือเปล่าตรงนี้ อ่า ไม่มีเนาะ ตรงนี้คืออะไร อันนี้คือ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ให้สองจุดนะ ก็จะรองรับการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะคะ ปรับได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีนี่อีกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว ออโต้โฮลนะคะ